สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้มาอยู่กับครูปามนะครับในรายวิชาของพละศึกษานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ นะครับสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่อง การเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันนะครับก็จะเป็น เกมเลียนแบบนะครับกิจกรรมแบบผลัดนะครับ ข้อเสนอแนะในการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับ และคุณค่าของการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายที่มีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับ มาดูกันที่เกมเลียนแบบนะครับ สำหรับเกมนะครับเป็นการเล่นที่ทำให้เกิดความสนุกสนานนะครับมีกฎ กติกาการเล่นที่ง่ายๆนะครับไม่มีความซับซ้อนนะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นนะครับมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการฝึกการเล่นเป็นหมู่คณะนะครับ ส่งเสริมความสามัคคีและทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ มีรูปแบบนะครับการเล่นที่หลากหลายนะครับเช่นเกมเลียนแบบนะครับ เกมที่นำเข้าไปสู่การเล่นกีฬานะครับ และเกมที่เล่นกันเป็นแบบผลัดนั่นเองนะครับ มาดูในเกมเลียนแบบนะครับคือเกมที่ผู้เล่นนะครับแสดงท่าทางแต่งกายหรือทำเสียงเลียนแบบคนสัตว์ ธรรมชาติหรือสิ่งของนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ ในการเล่นนะครับส่วนใหญ่นะครับเกมเลียนแบบเนี่ยนิยมเล่นเป็น หมู่คณะหลายๆคนนะครับเพื่อสร้างความ สัมพันธภาพที่ดีในกลุ่มนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ เกมไก่ชนนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือขีดเส้นวงกลมนะครับให้มีขนาดที่เหมาะสมกับจำนวนผู้เล่นนะครับส่วนมากจะนิยมเล่นกันสองคนนะครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ จะต้องเป็นไก่โดยอยู่ในท่านั่งยองนะครับ มือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับเราจะไปจับไว้ที่บริเวณขาพับนะครับอยู่และอยู่ภายในวงกลมนั่นเองนะครับ ดังรูปที่เด็กเห็นนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเริ่มนะครับ ให้ไก่นะครับที่คนที่เล่นเป็นไก่ทุกคนนะครับเข้าไปอยู่ในวงกลมนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับให้ไก่ทุกตัวนะครับใช้ไหล่ดันไก่ตัวอื่นนะครับให้หลุดออกจากกันนะครับหรือออกจาก วงกลมที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ และที่สำคัญผู้เล่นที่เหลือเป็นคนสุดท้ายนั้นก็คือผู้ชนะนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อในตัวอย่างต่อไปนะครับก็คือเกมกระต่ายขาเดียวนะครับสำหรับวิธีการเล่นในเกมกระต่ายขาเดียวนั้นก็คือเราต้องขีดเส้นเป็นวงกลมเหมือนกันนะครับให้มีขนาดที่เหมาะสมกับจำนวนของผู้เล่นนะครับและที่สำคัญเราจะแบ่ง ออกเป็นสองฝ่ายครับฝ่ายละเท่าๆกันนะครับฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นกระต่ายยืนอยู่ นอกวงกลม อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายวิ่งนะครับอยู่ในวงกลมนะครับ ฝ่ายที่เป็นกระต่ายทุกคนนะครับ ตั้งชื่อของตนเอง และบอกชื่ออีกฝ่ายให้อีกฝ่ายนะครับ ทราบชื่อนะครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ แล้วให้อีกฝ่ายเรียกชื่อใดชื่อหนึ่งออกมานะครับ ถ้าชื่อนั้นนะครับเป็นชื่อของใคร คนนั้นก็ต้องออกไปวิ่งนะครับ เป็นกระต่ายนะครับ ผู้ที่เป็นกระต่ายนะครับ ต้องเคลื่อนที่ด้วยขาเดียวนะครับ ไล่แตะนะครับ ฝ่ายวิ่งในวงกลมนะครับ โดยแตะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ได้นะครับ และถ้าถูกใครแตะนะครับ ก็จะต้องออกจากวงกลมที่เล่นไปนะครับ แล้วผู้ที่เป็นกระต่ายนะครับ ก็วิ่งไล่แตะคนอื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับ และถ้าคนที่แตะกระต่ายเอา คนที่เป็นกระต่ายเนี่ยครับ เอาขาลงพื้น ก็จะต้องออกจากการเล่นนะครับ และไม่สามารถกลับเข้ามาเป็นกระต่ายได้อีกนะครับ ส่วนฝ่ายวิ่งนะครับ ก็จะเรียกกระต่ายตัวใหม่ออกมานะครับ ถ้าฝ่ายที่เป็นกระต่ายไล่จับฝ่ายวิ่งได้หมดนะครับ ฝ่ายวิ่งจะต้องเป็นกระต่ายแทนนะครับ และฝ่ายที่เป็นกระต่ายหมดจำนวนคน แล้วยังเตะฝ่ายวิ่งไม่หมด ก็ต้องสลับกันนะครับ ก็มาเป็นกระต่ายอีกนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างดังรูปนะครับ เห็นไหมครับ ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่นะครับ เขาจะเรียกกระต่ายออกมานะครับ สมมุติว่าชื่อเกมอ่าสมมุติว่าชื่อเกมนะครับ คนที่ตั้งชื่อของตัวเองว่าเกม ก็ต้องวิ่งมาในลักษณะของกระต่ายขาเดียวนะครับ แล้วมาไล่แตะคนในวงกลมนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในกิจกรรมแบบผลัดครับสำหรับกิจกรรมแบบผลัดนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการวิ่ง การหยุด การกระโดด และการหลบหลีกนะครับ รวมทั้งการขว้าง การเตะ และความเร็วนะครับ กิจกรรมแบบผลัดนะครับ เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมีทีมประจำของตนเองนะครับ แต่ละคนภายในทีมจะทำกิจกรรมที่กำหนดให้ตามลำดับ อาจมีการแข่งขันหรือไม่มีการแข่งขันกับทีมอื่นก็ได้นะครับ ผู้เล่นกิจกรรมแบบผลัดนะครับ จะได้รับความสนุกสนาน มีแรงจูงใจในการเล่นสูงนะครับ เพราะเห็นความพยายามของตนเองนะครับ มีผลต่อความสำเร็จของทีม จึงช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ประเภทของกิจกรรมแบบผลัดนะครับ ก็แบ่งเป็นประเภทได้ดังนี้นะครับหนึ่งเลย กิจกรรมที่อาศัยทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ มาผสมผสานกับการเล่น เช่น การวิ่ง การกระโดด การเคลื่อนที่เลียนแบบสัตว์นั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับ กิจกรรมที่มีเครื่องกีดขวางนั่นเอง กิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมที่มีการส่งการรับวัตถุหรือ มีการตีการเขี่ยวัตถุเป็นต้นนะครับ กิจกรรมที่สี่นะครับ กิจกรรมที่เป็นการทดสอบทักษะการเล่นโลดโผนต่างๆนะครับ กิจกรรมที่ห้านะครับ กิจกรรมที่ฝึกปฏิบัติทักษะด้านกีฬานะครับ เช่นการเลี้ยง การส่งลูกบอล การรับลูกบอลนะครับ กิจกรรมที่หกนะครับ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทรงตัวขณะอยู่กับที่และขณะที่เราเคลื่อนที่นะครับ มาดูในตัวอย่างของกิจกรรมแบบผลัดกันบ้างนะครับ เกมที่หนึ่งนะครับ ส่งลูกบอลขึ้นฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ เป็นมีกรวยนะครับ กลุ่มละหนึ่งอันนะครับ หรือใช้เก้าอี้ขวดน้ำแทนได้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญต้องมีลูกบอลกลุ่มละ หนึ่งลูกนะครับ วิธีการเล่นเลยนะครับ แบ่งผู้เล่นเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละ ห้าถึงหก คน เข้าแถวตอนนะครับ ยืนแยกเท้าหลังเส้นนะครับ หันหน้าเข้าหากรวยหรืออุปกรณ์ที่เราวางเป็นจุดไว้นะครับ คนที่ยืนหัวแถวนะครับ ถือลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ วางกรวยหนึ่งอันนะครับ ห่างจากเส้นเริ่มประมาณห้าเมตรนะครับ ให้ตรงกับ แถวที่เรายืนนั่นเองนะครับ คนหัวแถวนะกลิ้งลูกบอลนะครับ อ้อมกรวยนะครับ แล้วกลับมาถึงเส้นเริ่ม แล้วหันหลังส่งบอลให้ บอลนะครับ เหนือศีรษะส่งให้กับคนข้างหลังนะครับ จนถึงคนสุดท้ายนะครับ และคนสุดท้ายจับลูกบอล แล้วกลิ้งนะครับ กลิ้งลูกบอลนะครับ จากด้านหลังอ้อมกรวยแล้วกลับมายืนที่หัวแถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วส่งลูกบอลเหนือศีรษะ ไปให้คนด้านหลังอีกนะครับ อ่านะครับ เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนคนแรก ที่อยู่ เป็นคนสุดท้ายของแถวเนี่ย จับลูกบอลจากด้านหลัง อ้อมกรวยเป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วกลับมายืนหัวแถวอีกครั้งนะครับ แถวใดทำสำเร็จก่อนเสร็จก่อนนะครับ ครบทุกคนให้นั่งลงนะครับ อ่าจากรูปนะครับให้เด็กสังเกตดูนะครับ เห็นไหมมีการกลิ้งนะครับ กลิ้งลูกบอลไปเรื่อยๆนะครับ มีระยะห่างกันประมาณห้าเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับที่โรงเรียน เดี๋ยวครูปาล์มจะให้เด็กๆได้ทดลองเล่นกันนะครับ มาดูในเกมที่สองครับ วิ่งผลัดเที่ยวรอบโลกครับ ชื่อน่าสนใจไหมครับ เที่ยวรอบโลกเลยนะครับ มาดูที่อุปกรณ์ครับ ลูกบอลกลุ่มละหนึ่งลูกครับ ใช้แค่ลูกบอลลูกเดียว สามารถสร้างความสนุกให้กับเราได้นะครับมาดูวิธีการเล่นนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับ ยืนเรียงกันเป็นวงกลมครับ นับหนึ่งถึงสี่ นะครับ คนที่เป็นหนึ่ง กลุ่มนะครับ จำนวนคนในกลุ่มขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ทุกกลุ่มขยายแถวนะครับสองแถวห่างกันนะครับ หันหน้าออกนอกวงกลมนะครับคนที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มครับให้จับลูกบอลไว้ในมือของตนเองนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะครับว่าเริ่มนะคนที่หนึ่งของกลุ่มก็ ที่ถือลูกบอลนะครับวิ่งทวนเข็มนาฬิกานะครับและกลับมาที่เดิมนะครับแล้วส่งบอลให้คนที่สองนะครับของกลุ่มตนเองนะครับ คนที่สองก็เป็นไงครับเมื่อได้ลูกบอลนะครับ ก็วิ่งเหมือนเดิมครับวิ่งทวนเข็มนาฬิกาและส่งให้คนที่สามนะครับ เมื่อทุกคน วิ่งครบนะครับและลูกบอลกลับมาอยู่ที่คนที่หนึ่ง ให้ทุกคนนั่งลงนะครับ ยกตัวอย่างดังรูปนะครับ เห็นไหม นะครับ ก็แปลว่าเป็นไง ครบนะครับทีมไหนนั่งก่อนเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ มาดูเกมต่อไปนะครับ การเลี้ยงลูกบอลแบบซิกแซกนะครับซึ่งหลายๆคนครูปาล์มเชื่อว่าเคยเล่นแน่นอนนะครับ อุปกรณ์นะครับลูกบอลกลุ่มละหนึ่งลูกนะครับ อ่าอันที่สองครับหลักหรืออ่ายกตัวอย่างเช่นกลวยหรือเก้าอี้นะครับ กลุ่มละ สามถึงห้า หลักนั่นเองนะครับ หรือมากกว่าก็ได้นะครับวิธีการเล่นนะครับแบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มนะครับ ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมีจำนวนเท่าๆกันนะครับ ยืนเข้าแถวตอนหลังเส้นเริ่มนะครับ คนหัวแถวนะครับถือลูกบอลไว้เหมือนเดิมนะครับ วางหลักเรียงกันนะครับเป็นแนวตรงระยะห่างพอสมควรนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเริ่มนะครับให้คนหัวแถวของแต่ละแถวเนี่ยใช้มือนะครับเลี้ยงลูกบอลนะครับ ให้กระดอนพื้นจากพื้นนะครับไปอ้อมหลักแบบสลับฟันปลานะครับ ให้ครบอ่าให้ครบ ทุกหลักแล้วเลี้ยงลูกบอลกลับมา ในลักษณะเดิมก็คือซิกแซกเหมือนเดิมนะครับและส่งลูกบอลให้คน ต่อไปนะครับที่อยู่ในแถวนะครับส่วนตัว ส่วนคนที่หนึ่งนั้นนะครับก็ไปต่อหลังแถวนะครับเพื่อส่งลูกบอลในลักษณะเดียวกัน นะครับ และเมื่อทุกคนวิ่ง เล่นครบทุกคนนะครับ คนที่อยู่ คนแรกเลยนะครับ ที่ไปอยู่ท้ายสุดก็จะกลับมาอยู่หน้าสุดอันเป็นอันเส้น เป็นอันสิ้นสุด ของการเล่นเกมนะครับทีมไหนเสร็จก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ อ่าเห็นไหมครับตัวอย่างครับ ระหว่างทีมสีเหลืองสีเขียวและสีแดงนะครับ ดังรูปนะครับเดี๋ยวครูปาล์มจะให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับการเลี้ยงลูกบอลอ้อมหลักครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือพวกลูกบอลเก้าอี้หรือกลวยนะครับ การแบ่งผู้เล่นก็ กลุ่มละเท่าๆกันครับให้ยืนเข้าแถวหลังแถว เริ่มเล่นเหมือนเดิมนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีคล้ายๆกับการเล่น แบบ สลับฟันปลาเมื่อกี้นะครับ แบบวิ่งอ้อมหลักเมื่อกี้นะครับ แต่เราจะใช้วิธีการเป็นไงครับ ใช้เท้าครับรอบนี้ จากปกติ เราจะใช้มือใช่ไหมครับ อันนี้เราใช้เท้านะครับ นำลูกบอลนะครับ โดยการเลี้ยงลูกบอลสลับไปมานะครับ ใช้วิธีการเหมือนเดิม พอเราวิ่งกลับมาที่เดิมก็ส่งบอลให้คนต่อไปนะครับ คนต่อไปก็ เลี้ยงสลับ ฟันปลานะครับ และกลับมาส่งให้คนต่อไปเรื่อยๆ จนคนที่อยู่คนแรกนะครับ กลับมายืนในตำแหน่งของตนเอง ถือเป็นอันที่สิ้นสุดนะครับ ยกตัวอย่างเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ การวิ่งสลับฟันปลา สำหรับการและ กระโดดข้ามเครื่องกีดขวางนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีพวกหลักไม้ยาวนะครับ เก้าอี้นะครับมาดูกันนะครับ ให้ไปดู รูปแบบเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่เราเล่น เมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้จะมีการผสมผสานมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จากรูปนะครับเป็นไงบ้าง เด็กๆคิดว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไงนะครับ ลักษณะของการเล่นก็คือแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มละเท่าๆกัน นะครับ ให้เด็กยืนหลังเส้นเริ่มนะครับ และเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ คนที่หนึ่งครับเป็นไงวิ่งสลับควันปลานะครับ อ้อมกลวยหรือจุดที่เรากำหนด และกระโดดข้าม สิ่งกีดขวางนะครับ พร้อมกับวิ่งอ้อม หลักอันสุดท้าย พร้อมกับกระโดดข้ามกลับมาและวิ่ง ซิกแซกกลับมานั่นเองนะครับ และไปแปะมือคนต่อไป คนต่อไปก็จะทำเหมือนที่ เด็กๆทำนะครับ จนครบทุกคนนะครับ ทีมไหนเสร็จก่อนก็คือผู้ชนะนั่นเองนะครับ สำหรับข้อเสนอแนะในการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับ สำหรับผู้เล่นนะครับ เราต้องมีการวางแผนก่อนการปฏิบัติจริง คนไหนที่ มีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ก็จะสามารถทำได้รวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนว่า ทีมของเรานะครับจะ ให้ใครเล่นก่อนเล่นหลังนะครับ อันดับที่สองครับ ยอมรับความคิดเห็นของผู้เล่นในกลุ่ม หรือในทีมของเรานะครับ ข้อที่สามครับ เราต้องปฏิบัติตามกฎกติกาไม่เอาเปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับ ข้อที่สี่ครับ ไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับ เราจะต้องไม่เยาะเย้ยหรือ ดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ข้อที่ห้าครับ เมื่อเราแพ้นะครับ เราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้และ ที่สำคัญเลยเราต้องแสดงสปิริตของนักกีฬานะครับ โดยการแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อยู่อยู่ในข้อที่หกครับ รู้จักให้อภัยนะครับ และ ต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับ เมื่อมีการกระทบกระทั่งกันนะครับ สำหรับมารยาทของผู้ชมหรือกองเชียร์นั่นเองนะครับ จะไม่มีการยั่วยุให้ผู้เล่นนะครับเล่นผิดกติกา หรือว่าเอาเปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ส่งเสียงโห่ตะโกนเยาะเย้ยผู้เล่นนะครับ ไม่เยาะเย้ยคู่ต่อสู้เมื่อ ฝ่ายของตนเองเป็นผู้ชนะนะครับเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ให้บริการหรือช่วยเหลือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับเช่น บริการน้ำดื่มผ้าเช็ดหน้านะครับหรือช่วยเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดเป็นต้นนะครับ ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม ต่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อ ฝ่ายของตนเองแพ้นะครับ ที่สำคัญนะครับเราควรจะแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะนะครับ มาดูกันในคุณค่าของการเล่นเกม และกิจกรรมทางกายที่มีต่อสุขภาพนะครับ การเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับสร้างคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับกล้ามเนื้อของเรานะครับจะมีความแข็งแรงขึ้นมีความทนทานนะครับ สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่สองครับทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตแข็งแรงสมวัยนะครับ ข้อที่สามครับทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีมีความร่าเริงแจ่มใสนะครับไม่เครียดและ ลดความวิตกกังวลต่างๆลงมาได้นะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งเด็กๆได้เรียนออนไลน์นะครับเด็กๆหลายๆคนก็คงจะเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะหากิจกรรมต่างๆมาเล่นนะครับมาทำนะครับโดยเล่นกันภายในครอบครัวก็ได้นะครับเพื่อลดความเครียดนะครับ ข้อที่สี่ครับ ทำให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีมีภูมิต้านทานต่อโรคนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบัน โรคอะไรระบาดนะครับเด็กๆก็คงจะรู้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง ออกกำลังกำลังกายบ่อยๆนะครับเพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ และลดอาการเจ็บป่วยได้นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้านะครับทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีนะครับข้อที่หกครับทำให้เรานะครับเป็นผู้ที่มี น้ำใจนักกีฬามีสปิริตของความเป็นนักกีฬารู้จัก แพ้รู้ชนะและรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ทุกกีฬาทุกกิจกรรมนะครับเราควรจะมีการฝึกนะครับและทำงานร่วมกัน กับผู้อื่นนะครับเพื่อที่จะสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของเรานะครับ อ่านะครับสรุปสั้นๆนะครับ การเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับเป็นการเคลื่อนไหวนะครับเพื่อสร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ โดยจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงกฎกติกามารยาทในการเล่นนะครับและเป็นผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้รู้จักชนะ และรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะทำให้การเล่นนะครับเป็นไปด้วยความราบรื่นเกิดความสนุกสนานนะครับและสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูปาล์มก็จบบทเรียนเรื่อง กิจกรรมทางกายนะครับ กิจกรรม เกมต่างๆ เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ